อ่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนป หนึ่ง นะคะ ทุกคนเลยป หนึ่งทับเจ็ด นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สบายดีไหมเอ่ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะในคาบคณิตศาสตร์ของคุณครู คุณครูได้ส่งวิดีโอไปให้นักเรียนศึกษาก่อนหน้าวิดีโอของคุณครู Kwandao นะอ่าวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนศึกษาวิดีโอนั้นก่อนดูวิดีโอวิดีโอวิดีโอแรกที่คุณครูส่งให้ก่อนนะคะ ให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูสองรอบก็ได้นะคะ พอนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนก็มาดูวิดีโอนี้ที่คุณครู จะส่งให้นักเรียนนะคะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่คุณครูพาทำแบบฝึกหัดเรื่องการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ หลังจากที่ศึกษาวิดีโอนั้นแล้วก็ต่อเนื่องมาที่วิดีโอของคุณครู คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้า แปดสิบหก และหน้า แปดสิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของการพาทำนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนแล้วก็ในแบบฝึกหัดข้อที่เหลือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนมีคาบคณิตศาสตร์สองคาบ นักเรียนสามารถใช้สองคาบนี้ในการทำแบบฝึกหัด ได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่านะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัด ด้วยกันการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวน เอ๊ะ ทำยังไงนะ นะคะ หน้าตาเหมือนจะยากแต่ไม่ยากเลยนะคะสำหรับเด็กป หนึ่งทับเจ็ด นักเรียนเก่งทุกคนเลยนะคะ นักเรียนทำได้อยู่แล้ว นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะ อธิบายช้าๆนะคะอ่ะนักเรียนดูนะคะ ในหน้านี้นะคะสี่ลบสามนักเรียนเห็นสี่ลบสามไหมนะอ่ะสี่เป็นตัวตั้ง ลบด้วยสามเป็นตัวลบค่ะเราต้องการหาผลลัพธ์ อ่ะตัวตั้งตัวลบผลลัพธ์ผลลัพธ์เราจะใส่ตรงนี้เลย นะคะ อ่ะพร้อมแล้วนะมาดูเลยค่ะสี่เป็นตัวตั้งเราก็โยงจากศูนย์ ดูเทคนิคนะมาหาสี่นี่คือที่เขาโยงมาไว้ให้เราแล้ว ในหน้านี้เขาโยงมาให้เราแล้วแต่จะมีหน้าอื่นๆที่นักเรียนต้องโยงเองนะคะ อ่ะสี่เป็นตัวตั้งดูสี่เป็นตัวตั้งนะคะก็เอาโยงมาจากศูนย์ มาหาสี่นะคะอันนี้คือตัวตั้ง หลังจากนั้นลบด้วยสามค่ะการลบคือการเอาออกคือการทำให้น้อยลงดังนั้นหัวลูกศรตรงนี้จะต้องย้อนกลับไปสาม สามนับนะคะสามนับ ไม่ใช่ย้อนไปหาเลขสามนะ หมายถึงย้อนไปสามนับ นับให้ถึงสามนับทีละช่องนะคะอ่ะเราจะเริ่มนับจากตรงนี้ค่ะ จากสี่นับย้อนกลับไปสามจำนวนนับนะคะ นับหนึ่ง หนึ่งช่อง โยงมาทีละหนึ่งช่องนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อ่ะอ่ะพอนับสามแล้วมันจะมาจบอยู่ที่เลขหนึ่ง ดังนั้นสี่ลบสามจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยอ่านะคะ ลบสามคือนับย้อนกลับสามช่องค่ะ ไม่ใช่ย้อนมาหาเลขสามนะ อ่า นะคะ ลองอีกข้อหนึ่งนะ อ่า ลองอีกข้อหนึ่งค่ะ หกลบหนึ่ง หกเป็นตัวตั้ง เขาก็โยงศูนย์ไปหาเลขหก เห็นไหมคะ อ่ะ ลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งนั้นหมายความว่าเอาออกหนึ่งหรือนับย้อนกลับมาหนึ่งช่องค่ะ นับย้อนกลับมาหนึ่งช่องค่ะ นับหนึ่ง มันก็จะจบอยู่ที่เลขห้า ดังนั้นหกลบหนึ่งจึงมีค่าเท่ากับห้าค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างแบบฝึกหัดที่คุณครูพาทำง่ายใช่ไหม อ่ะนะคะ นักเรียนทำสองข้อที่เหลือด้วยตนเอง ไม่ต้องให้คุณพ่อกับคุณแม่ช่วยนะ เพราะว่าวิดีโอที่นักเรียนดูเนี่ย ถ้านักเรียนตั้งใจดูแล้วคิดตามรับรองเข้าใจแน่ๆเลยนะคะ นักเรียนต้องเชื่อมั่นว่านักเรียนทำเองได้ แล้วนักเรียนก็ตั้งใจดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ทำด้วยตนเองค่ะ อ่านะคะ ในในหน้า แปดสิบหก นะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบเจ็ด นักเรียนดูในหน้า แปดสิบเจ็ด ว้าว แปดสิบเจ็ด ท้าทายมาก เพราะให้นักเรียนทำทุกเส้นด้วยตนเอง ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนตั้งใจดูที่คุณครูอธิบายนะคะ อ่ะ ตัวตั้งคือห้าค่ะ ห้าลบสี่ ตัวตั้งคือห้า เราดูที่ตัวตั้งก่อนนะ ตัวตั้งคือห้า เราจะทำลูกศรเส้นแรกนะคะ จากศูนย์ไปหาห้าค่ะ โยงเลย ฟิว มาหาห้าแล้ว อันนี้คือตัวตั้งคือห้านะคะ อ่ะลบออกสี่ ลบออกสี่ก็คือนับถอยหลังสี่ช่อง นับถอยหลังสี่ช่องเล็กๆจากเส้นจำนวนนะคะ อ่ะดูดีๆนะจะนับแล้ว เริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงเลขห้านับถอยหลังมาสี่ช่อง นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ปรากฏว่ามาตกอยู่ที่เลขหนึ่ง ดังนั้นห้าลบสี่ จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ นะคะอ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้ข้อเดียว เพราะอยากให้นักเรียนทำเองเยอะๆ เพราะว่ามันไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนดูวิดีโอ แล้วลองทำนะคะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบเจ็ด ที่เหลือ ด้วยตนเองค่ะ นะคะ เก่งมากเลย